โชว์เขาเรียกว่าโชว์
ทำอาหาร
เออโชว์ฝีมือทำอาหารเป็นไงบ้างวันนี้เมนู
ก็วันนี้เป็นเมนูแซนด์วิชง่ายๆแต่ก็ซับซ้อนอยู่
อ่า
อยากให้ถ้าใครได้ดูเอ่อไลฟ์ที่ผ่านมาก็อยากให้ลองทำเพราะว่ามันก็เป็นเมนูอันหนึ่งที่เราเคยทำในเนื้อสัตว์อันอื่นแล้วมันอร่อยดี
มันมันมันง่ายด้วยมันอะไรด้วยวันนี้มีลูกมือที่แบบว่าสาวสวยมาช่วยเราด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่ อ่า ดีครับ น้องน้องน่ารักมากครับ
<laughs>
ก็เห็นเราก็แอบเชียร์น้องเขาตอน
ประกวด
ประกวดว่าเออใช่แล้วเห็นน้องได้วันนี้ได้เจอตัวจริงก็ดีครับ
วันนี้ก็มีโอกาสมาทำอาหารให้แฟนๆได้ชมด้วยเนาะสดๆเลยตรงนี้
ใช่
เอออุปกรณ์อุปกรณ์เห็นบอกว่าใช้ง่ายอะไรง่ายมากเลย
จริงๆ ผมเป็นคนชอบซื้ออุปกรณ์ครัวอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มางานด้วยแล้วก็ได้ช็อปอาจอาจจะได้ช้อปปิ้งต่อด้วย
อ่า
เป็นไงบ้างคะได้เดินดูแล้ว
เรียกว่าต้อง
ของเยอะมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ใครที่ชอบเครื่องครัวอยากให้มาลอง เพราะว่าตรงนี้มันครบเครื่องจริงๆ และเป็นโซนใหม่ด้วย ก็อยากให้มาลองดูครับที่เซ็นทรัล
อ่า อยากให้พี่พีชลองฝากหน่อยนะสำหรับแฟนๆที่แบบสนใจหรือว่าอะไรไง
ก็ฝากแฟนๆแล้วกันครับ จริงๆแล้วนี่เป็นอีเวนต์แรกที่ผมรับทำอาหาร
อ่า
ผมไม่เคยรับเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแปลกๆเหมือนกันตั้ง
<laughs>
คือต่อให้เราชนะมาแต่เราก็รู้สึกว่าแบบ
เนาะ
เก่งๆเขินๆอ่า
เราเราเราไม่อยากจะเรียกตัวเองว่าเป็นเชฟไงเวลาเป็นอย่างวันนี้เขาเขียนสคริปต์มาว่าแบบเชฟผมผมบอกว่าเรียกเป็นคุณพิชญ์ได้ไหมอะไร
<laughs>
มันรู้สึก
พอพอได้มาทำแล้วมันปลดล็อกตัวเองยังคะเหมือนแบบไม่เคยทำเลย
จริงๆมันจริง ๆ ผมมาทำตลอดเวลาอยู่แล้ว
หมายถึงว่าได้มาทำออกอีเวนต์อะครั้งแรก
เวลาออกงานเจอคน
ก็โอเคขึ้น ก็โอก็โอเคขึ้น เพราะรู้สึกว่า คือถ้าให้ผมเป็นผู้เรียกตัวเองว่าเป็นเชฟผมไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นเชฟนี่เป็นคนชอบทำอาหารเป็นคน
อ่าคน
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสแบบติดต่อเข้ามาอีกแนวนี้อีก
ได้ได้ครับได้ได้
เริ่มไม่มีเขินแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยเขินเท่าไหร่แต่แค่รู้สึกว่า เราจะทำอาหารแล้วคนอื่นจะชอบกินเหรออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เขินหรอก
โอเค
ครับ
ล่าสุดเห็นไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับไปมาลดีฟ
เป็นไงบ้างครับมาดีฟ
รีแลกรอบนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็โอเคนะครับ เหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันไกล คือผมไม่ได้ไปไปมาลดีฟแบบแบบแบบหรูหรา คือผมก็ไปเที่ยวไปดำน้ำก่อน แล้วก็อาจจะมาพักที่ที่มันเป็นรีสอร์ทหน่อยสักวันสองวัน
อ่าฮะไม่ได้ออกบินออกประเทศนานขนาดไหน
รอบ
ก็ตั้งแต่โควิดครับ
สองสามปีเลย
สองสามปีเลย
ใช่
ยาวเลยใช่ไหม
จัดเต็มเลยไหมครับพอไปเที่ยวครั้งนี้เลยได้พักผ่อนทีหนึ่ง
ก็เหนื่อยมากกว่าแทนที่จะได้พักพักผ่อนเนี่ย plan ปีนี้คือยังไม่ได้มี plan ที่รู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปเมืองนอกแล้วพักผ่อน
เราไปมามามาเออกี่วันอะไรยังไงบ้าง
ไปมาทั้งหมดห้าหกวันหกหกวันประมาณ
ห้าหกวันนี้ plan ของเราครบไหมที่เราคิดไว้ว่าเออไปจะไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยพี่
เอ่อ plan ครบแต่ความไหวอาจจะไม่ครบเอ่ออาจอาจจะแบบ skip บ้างอะไรเงี้ยครับ มันเหนื่อย
แต่ก็มีช็อตหวานให้เราได้เห็นไหมครับ เห็นมีมารีด้วย มีแบงค์ด้วย มีอะไรไปด้วยกัน
หลายๆคน
อ๋อ ก็เรื่อยๆครับ ก็จริงๆแล้วมันไปดำน้ำกันแบงค์มันก็ไปดำน้ำแบงค์มันเดี๋ยวนี้มันเป็นยูทูบเบอร์
อ่
มันก็
ถ่ายติดทุก
า
มันก็ถ่ายตลอดเวลา
อย่าง
เออ
เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าชาวเน็ตก็ตาดีแบบว่าแอบไปเห็นไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมผมผมไม่ได้หลบอะไรหรอกแค่ผมบอกว่าแบบ
เออ
มึงจะถ่ายตลอดเวลาเลยเหรอแบงค์
<laughs> สะกิดสะกิดน้องชายสะกิดน้องชายเราไหมบอกว่าเฮ้ยแบบเบาหน่อยเบาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ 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 เออคือมันก็จะมีแต่ก็บอกแต่ก็ไม่เป็นไรก็บอกมันเล่นกับมันอยู่แล้วอะมันรักรักมัน
ไปเที่ยวกับมารีเป็นไงบ้างครับ?
ก็โอเคครับก็ ชิวๆผม อยากไปเจอปลาเจออะไรอย่างเงี้ยมากมากกว่าเพราะว่าผมสองสามปีดำน้ำมาก็ดำแต่ในประเทศไทยเนาะครั้งแรกที่จะได้ดำเมืองนอก
อืม
เนี่ยพอไปครั้งเนี้ย moment แบบว่าเออมี moment ให้แฟนๆได้เห็นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบสบายใจขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมไม่ได้ผมไม่เคยปิดเลยเลยครับ
เออ
ผมไม่เคยไม่เคยแบบโหต้องการจะหลบซ่อนเลยเลยถ้า ก็เอาตามที่ตามปกติซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบ มานั่งลงรูปผมแบบ
อ่า
เดือนหนึ่งลงสองรูปอะไรเงี้ย
เออ
เออผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลงรูปอยู่แล้ว
พอผ่านอะไร พอผ่านระยะเวลามาขนาดนี้เราเข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ
มันก็ มันคือมันมันผมเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรให้มันให้มันเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทรงๆอย่างนี้ไปเรื่อย
อืม ได้คุยได้คุยกับทางมารีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆว่าอะไร
ว่าแบบเอ้ยมันมีรูปแบบนี้มาแฟนๆบอกเอ้ยเห็นแบบแวบๆอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกับน้องไหม
ก็มีบ้างล่ะครับ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เย่เย่
เออเดี๋ยวไป
โอเคแป๊บเดียว
โอเค แฟนคลับเราแฟนคลับเรา
พี่ พี่ยังเขินอยู่ไหมคะเวลาที่เออแบบมีคนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไม่ไม่เขินอยู่อยู่แล้วไม่เขินอยู่แล้วครับ
อันอันนี้ทั้งหมดทั้งหมดเราคบกันมาประมาณกี่ปีเฮ้ยกี่เดือนแล้วพี่
เออ น่าจะประมาณ ปีกว่าถึงสองปีแล้ว
อ๋อปีกว่าแล้ว
จะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่แบบเต็ม ๆ แบบชัด ๆ อะไรอย่างงี้ไหมครับ?
ผมก็เคยลงตอนวันเกิดผมก็
เออ
ลงบอกว่าคือมันคือผมไม่ได้บอกว่า เนี่ยจะต้องลงวันนี้จะต้องลงวันนี้เดี๋ยวนั้น
อ่า
story มันจะต้องมีอะไรผมก็
อ่า
อยู่ที่โอกาส
ถ้ารู้สึก
อ่า
ก็อยากลงก็ลงเออไม่รู้สึกก็ไม่ผมไม่ค่อย
อยาก
ซีเรียสกับเรื่องโซเชียลมีเดียสักสักเท่าเท่าไหร่มากกว่าการเจอกันเลย
อะไรคือที่แบบทำให้เราไม่ค่อยลงรูป
ปกติผมเป็นคนไม่ได้ค่อยลงรูปอยู่แล้ว ลงเฉพาะงาน คือเป็นคนหนึ่งเป็นคนไม่ชอบถ่ายถ่ายรูป
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะอยู่ดีๆมานั่งลงมันก็รู้สึก
อ่าเขินๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออเออคือคือเออมันเขินๆนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่แต่แต่หลายคนก็คือผู้หญิงแบบว่าจะมีงอนว่าแบบเอ้ยไม่ลงรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็จริงๆแล้ว
อย่างเช่นพี่
ก็บอกเขานะเขาก็น่าน่าน่าจะเข้าใจ
อืมอืมอืม
ก็คือเราโอเคทั้งทั้งทั้งคู่อะไรอย่างงี้
เออผมว่ามันน่าจะเข้าใจกันได้มันไม่ได้เรื่องใหญ่บิ๊กบิ๊กดีลอะไร
จริงๆเคยทะเลาะอะไรกันบ้างไหมคะพี่พิชญ์เพราะคู่เราดูแบบชิลๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีบ้างนะครับจริงๆแล้วถ้าจะบอกไม่มีมันก็แปลกมันก็มันก็ต้องมีมีมีบ้าง
เออการปรับตัวการไลฟ์สไตล์ของเราตอนนี้แบบเริ่มโอเคแบบหลายๆอย่างไหม
ก็ ประมาณเนี้ยคือมันมันคือกำลังกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ
คือไปเรื่อย
กูปรับอะไรปะวะก็เออก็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 ประมาณนี้แหละก็ก็ไม่ได้
อ่ะด้วยความที่เราเป็นเป็นคนทำอาหารเนี้ยเขาแบบว่าเคยทำอะไรให้เขากินแล้วเขาแบบปลื้มชอบที่สุด
ครับ เขาเปิดร้านอาหารครับที่สุขุมวิทสี่สิบเก้า
อ๋อ อ๋อ
ช่วยทำเมนู ใช่
อ๋อคิดเมนูให้
ใช่ คือเขาบอกว่าเขาอยากได้นี่นี่นี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็ช่วยทำเมนู คือมันต้องตวง
เออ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 
คือปกติเราทำอย่างนี้โอ้ยโทษครับเราทำอย่างนี้เราก็
เออเออเอออะไร
โยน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 ชิมเอาชิมเอาแก้เอาแก้เอาแต่นั้นคือมันต้องเขียนอะไรเงี้ยก็
อ่า
ก็คือทำเป็นไกด์ให้เขาไปเลย
อืม
เออครับให้คนอื่นเขาไปทำต่อได้
จะได้เป็น signature
อ่า
อย่างถูกต้อง
มีค่าตัวไหมครับหรือช่วยด้วยใจ
ต้องมีมั้งครับ
เออ
หวังว่า
หวังว่าแสดงว่ายังไม่ได้
หวังว่า ไม่ได้
หวังว่า
หวังว่า
คือไม่ได้หวานออกสื่อแต่ก็คือ support กันเสมออะไรประมาณนี้ไหมคะ
คือจริงๆผมว่าอะไรที่มันช่วยได้แล้วมันคนกันเองมันก็ควรจะต้อง
อา
support กันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องทั่วๆไปอยู่อยู่แล้วที่ไม่จำเป็นว่าต่อให้คบกันหรือไม่คบกันหรือแค่เป็นเพื่อนกันผมว่ารู้สึกว่า
เออเออเออ อืม
ถ้าอะไรที่มัน support กันได้ก็ support
อย่างเราไปช่วยเขาเขามาช่วยอะไรเราบ้างคะพี่เพชร
ก็แต่อืม
นั่นน่ะดิ
คิดอยู่คิดนาน
อันนี้เหรอ
คือเออยังยังนึกไม่ออกแต่ก็เขาก็คงมี
คิดนาน
support เรื่อยๆแหละครับ
อืม
แล้วแล้วแต่โอกาสกันไป
ไม่อย่างเมนูโปรดที่เขาแบบชอบให้เราทำที่เขาเขากินชอบกินอ่ะแล้วทำให้เขาแบบที่บ่อยที่สุดคืออะไร
คือหนึ่งอย่างผมอ่ะเป็นคน เอ่อไม่ค่อยทานอาหารไทยเพราะผมไม่ทานเผ็ด
อืม
อ่
อืม
ผมก็เลยทำอาหารฝรั่งเยอะแล้วเขาเป็น
า
อืม
เด็กฝรั่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็กินอาหารคล้ายคล้ายกันอยู่
เออ เออ
คล้ายๆกันอยู่อาหารเด็กอ้วนเลย
<laughs>
อ่ะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ยากมากในการ
อ่าใช่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อะไรครับสเต็กอะไรเงี้ย
เบอร์เกอร์
พี่จามารีเขาแข่งรถเนี่ยเราห่วงเรื่องความเร็วของเขาไหม
เออความห่วงไหมเพราะว่าหลายๆครั้งเขาไปความเร็วของเขา
เออ ไม่ค่อยนะครับเหมือนเขาเข้า ที่โหลตลอดเลยมั้งครับ <laughs> อ๋อเล่นหยอกหยอกหยอก
แต่บางที ผู้หญิงผู้หญิงกับความเร็วไงเออผู้หญิงกับความเร็วอะไรอย่างเงี้ยบางที
หยอก หยอก ก็เลยไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะห่วงเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่
อ๋อ
ก็น่าจะขับปลอดปลอดภัยอยู่
เอาขับช้าขับช้าไม่ได้เร็วว่า
ขับเอาลุกขับ
เน้นชัวร์
เออเล่นชัวร์
เน้นชัวร์
ถึงถึงชัวร์
เน้นถึงที่
ดีมาก
ถึงชัวร์ครับ
จริงๆเขานอยไหมคะว่าเอ้ยมันปรึกษาเราเรื่องแบบ
เวลาขับเซลเซล
ไม่หรอกครับไม่เขาแต่ผมเคยขับมอเตอร์ไซค์มาเขาเขาขับรถเร็วมาก
อืม
เขาเป็นคนขับรถเร็วมากครับ
เราหัวใจวายไหม
ก็ไม่แต่ผมว่าผมเด็กๆผมก็ขับรถเร็วนะตอนวัยรุ่นแต่
อ่ะตอนนี้โตแล้ว
เออผมไม่กล้าขับเร็วแต่เขายังกล้าขับเร็วแบบเสี่ยงๆอยู่
เรามีเตือนเขาบ้างไหม
จริงๆเวลาไปด้วยกันอย่างเงี้ยเราเราต้องเป็นคนขับอย่างเดียวให้ไม่ให้เขาขับเลยไหมคะ
ไม่ครับจริงๆแล้วผมใช้คนรถอะไรเงี้ยแต่เขาอาจจะเป็นคนขับขับเอง
เราเตือนเขาบ้างไหมว่าเรื่องแบบขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืมผมเคยบอก
เอาแบบไม่ได้ไปนะ
ผมเคยบอกว่าขับให้ คือบางทีเขาขับคนเดียวผมไม่ว่าหรอกแต่บางทีคนนั่งด้วยอ่ะ
เออเสียวเสียว
มันเออมันหัวใจจะวายเหมือนกันใช่
ก็คือแล้วเรียกแล้วก็อยู่หลังพวงมาลัยก็จะเปลี่ยนไปอีกคนนึง
ก็จะบอกว่าเออถ้าอยู่หลังพวงมาลัยบนถนนจริงอ่ะ
อืม
ต้องเอาไปใช้ในสนามแข่งด้วย
หัวร้อนเนี่ยหัวร้อนเหรอ
แต่ตรงนั้นเขาอาจจะเก่งมากๆอะไรเงี้ยตรงนั้นเขาอาจจะเป็นนักแข่งจริง
เออเออ อ๋อ โอเค
โอเค
ประมาณนี้
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ